สวัสดีครับท่าน ผู้ชมครับที่ติดตามรายการของ Big Ad พาไปชมนะครับ แล้วก็อีก 3 ช่องรายการด้วยกันทาง YouTube นะครับ สัญญาว่าเราจะนำเสนอเรื่องดีๆนะครับ สู่ท่านผู้ชมผู้ฟัง นะครับ หลวงพ่อท่านเจ้าวาดท่านได้บอกกับผมมาว่าท่านได้รับจาก ท่านเจ้าวาดในวัดนั้นๆซึ่งเป็นเวลานานแล้วเรื่องนะครับ แต่มีวัตถุประสงค์ก็คือต้องการนำเสนอสิ่งดีๆนะครับ มากบ้างน้อยบ้างนะเพื่อให้ได้ชมกัน
อ๋อ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ต้องบอกว่าเห็นแล้วชื่นใจ ภาพหรือว่าพระที่เห็นอยู่นะครับ หาชมได้ยากจริงๆนะครับ นี่คือพระสมเด็จนะครับ พิมพ์พระประธาน นะครับ พิมพ์ใหญ่หลวงพ่อบอกพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เนื้อเรียกว่ามวลสารนี่หนึบนุ่ม นะครับเซียนบอกว่าหนึบนุ่มนะครับ มอง ดูง่ายๆนะครับ โอ้โห คมชัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านสนใจนะครับ มีน้อยมากๆเลย แน่นอนครับ พระสมเด็จโตเนี่ยนะครับ หายากๆเลย พระพิมพ์สมเด็จที่เรานิยมหากันหนังสือเล่มไหนจะต้องมีการลงนี่แหละ หายากมากๆนะครับ แบบนี้มีแล้วที่วัดศรัทธาธรรมนะครับ มากราบหลวงพ่อหลีได้นะครับ มาชมก่อนนะครับ แล้วก็ท่านมีศรัทธาจะบูชาทำบุญท่านคุยกับหลวงพ่อได้เลยนะครับ ผมใช้ชมด้านหลังนะครับ โอ้โห งดงาม นะครับ ได้เห็นก็เป็นบุญตาแล้วนะครับ ท่านผู้ใดหรือว่า หามาทั้งชีวิตแล้วอยากจะมีพระสมเด็จ บูชาติดตัวเป็นสิริมงคลนะครับ แถมได้บุญด้วยนะครับ เพราะว่าปัจจัยทั้งหลายนี่หลวงพ่อนำมาสร้าง นะครับ พระวิหารเพื่อประดิษฐานหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อทวด หลวงพ่อโตนะครับ เป็นบุญใหญ่อีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างๆนะครับ นะ คมชัดนะครับเนี่ยฮะ สวยงามมากๆนะเมื่อมวลสารนะครับ นี่ผมจับนี่มือสั่นเลยนะ กลัวหล่น นะครับ มาชมกันให้ได้นะครับ บุญดีๆ เรื่องดีๆ แบบนี้มาถึงท่านผู้ชมแล้วนะครับ เราหากันมานานนักหนา ก็สามารถมาพบมาเจอนะครับ มาคุยกับหลวงพ่อได้นะครับ เรื่องราวเป็นยังไงนะครับ นี่สวยงามจริงๆนะครับ